สบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ มาพบกับบ่าวโด้ยามมื้อแลง เกือเป็ดเกือไก่ เกือเป็ดเกือไก่ยามมื้อแลงมาเนาะ ไก่ก็มันบ่มาเบิดเบิด <coughs> เป็ดไก่มีเป็ดน้อยแหน่ไก่อยู่บ้านเนาะธรรมชาติเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ปล่อยธรรมชาติแล้วข้าวแล้วน้ำแล้วเราก็ได้ปล่อย ปล่อยหากินข้าวตามทุ่งนายามมื้อแลงมาเกลือนิดหน่อย เป็ดน้อย เป็ดน้อยรุ่นนี้ได้อยู่สี่ตัวพี่น้อง ลูกเจ็ดตัวหมู หมูขบ หมูกินมัน ยังเหลืออยู่สี่ตัวเพราะเราบ่ได้เอาออกจากแม่เนาะปล่อยไว้นำแม่เลย เลี้ยงแบบธรรมชาติ ไก่ก็บ่หลายดอกพี่น้อง เลี้ยงพอได้ไว้ได้กินเนาะพอได้เบิ่ง ไก่ประมาณสี่ห้าสิบนี่ล่ะ ไก่ลาด ไก่ตีแหน่ ไก่ตีปล่อยเลย มันเตะกับเป็ดนี่คือตัวนี้ตัวแดงตัวนี้ก็เตะกับเป็ดผู้ใหญ่นี่เนาะ ป่วยยังบ่หายอยู่ แล้วข้าวแล้วน้ำแล้วก็ ทุ่งนาก็แปลนเบิดเลยกกข้าวกกน้ำก็หมด <coughs> หากิน อันนี้มันคอกไก่น้อยเนาะ คอกไก่น้อยขังไว้ แต่ตอนนี้บ่ได้ขังไก่น้อยปล่อยให้แม่มันเลี้ยงธรรมชาติพี่น้อง ตอน นั้นบ่าวโด้ก็ได้ออกจากแม่ ให้ เกลือใส่หัวอาหารเนาะมันก็ใหญ่ไวอยู่แต่ว่า นี่สำรุ่นนี้ รุ่นนี้รุ่นนี้เนี่ยออกจากแม่มันเนี่ย รุ่นนี้ ไก่ก็ได้ สองเดือนเนาะ รุ่นนี้ใหญ่แล้วเนี่ย ออกจากแม่ ไก่สี่ห้า สิบพุ่นละ รุ่นนี้ โหได้พี่น้อง ถ้า ไปลิน หมด เนี่ย รุ่นนี้มีอยู่เก้าโตเนาะรุ่นนี้ ซอลูกกอนเนาะเอาออกจากแม่มันตัวนี้ มีอยู่เก้าโต แล้วก็มีรุ่นนี้รุ่นนี้นะ สิบเอ็ดโตเหลือตัวเดียวเนี่ย เหลือตัวเดียวพี่น้องหมูกิน ปล่อยหมูแม่เนาะหมูแม่มันอยู่ในคอก กิน ตอนนี้ก็ได้ กำลังเห็ดคอกใหม่เนาะง่ายคอกออกแล้ว ขายหมูขุนออกเมื่อวานนี้ก็เลย ง่ายหมูแม่พันธุ์ไปใส่คอกง่ายพี่น้อง คอกตัวนี้ก็เลยว่าง <coughs> มาในเขตคอกใหม่อยู่ตรงหน้า เห็ดออกไปอยู่อยู่ทั้งหลังคอกตัวนี้แหละ นี่ บ่าวโดสิไปเห็ดมงแจนั่นแหละบนคุดลักหัวนั่นพี่น้อง ไปเห็ดบนไก่กกเสือกนะ นี่เดินตัวนี้แหละบนลักสองลักนอนอนลงนะ ก็หากระคุดขุมเนาะ รอถาพอดี หมูได้ลูกพอดี อีกมัน ไก่ นี่ ตอนนี้คอกก็ว่างแล้วพี่น้อง ยังเหลือแม่พันธุ์แม่เดียวท้องอยู่ มันวันที่สิบ <coughs> วันที่ประมาณยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดเนาะก็คลอดเนี่ย ขี้ดื้อเลยพี่น้องไก่เป็ดมาไก่บ่ได้ได้เลยเนี่ย แม่น เรียบร้อย ไก่หน่อยตายซะได้โตแล้ว บอกไก่ออกมาบางทีก็เนาะแมนผ้ามา แมนผ้ามาก็ เดี๋ยว นะขี้ดื้อมันบ่มีกินแล้วเนี่ยฮะ มันกินแล้ว อืม ทำเนาะ เทใส่อ่างนะมันบ่ค่อยกินพี่น้อง กินบ่ได้ตัวมันใหญ่เนาะกินบ่ได้ ท้อง เฮ้ย ว่า ประมาณอีกสิบกว่ามื้อเนาะ สิบเอ็ดสิบสองมื้อก็คลอด ถึงขวบสี่เดือน ท้องเป็นไง บ่ฮู้ว่าสิได้จักโตเนาะพี่น้องมารอลุ้นนำกัน เหลือตัวเดียว จงไว้ให้แม่พันธุ์ แม่พันธุ์มีตัวเดียวพี่น้องเพราะว่าทุนเฮาบ่หลายเนาะเฮาก็เลี้ยงตัวเดียว รอตอนนี้ หมูขุนนะขายออกแล้วเราก็รอถามลูกหมูตัว อีก ถ้าซื้อลูกหมูมา ช่วงนี้หัวอาหารมันก็แพงพี่น้อง ลงทุนหลาย ได้กำไร บ่ค่อย หลาย ลงทุนสี่หา หาหกหมื่นเนาะหมูสิบตัว เจ็ดแปดเจ็ดแปด หกเจ็ดหมื่นเนี่ยได้แค่หมื่นกว่าสองหมื่นเท่านั้นล่ะ จะดีกว่าเฮา บ่ได้เฮ็ดนั่นนะพี่น้อง ไก่ละ อาขี้ดื้อนะ อยู่บ้านเฮาธรรมชาติเนาะเลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดก็พอได้ พอได้ขายกิน เมื่อคืนก็ขายไปสอง สี่ตัวเนาะ ตัวละร้อยไก่ ซ้ำตัวบ่โดจับนั่นล่ะ เป็ดนั่น แม่เนาะตัวแม่แม่ใหญ่มันแม่ใหญ่มีอยู่สามตัวเนาะพี่น้อง ทั้งหมดเป็ดมีอยู่สามสิบกว่าตัว เนี่ย ขึ้นเป็น ขึ้นไปนอนได้ติ ขึ้นไปนอนหยังลูกอยู่แต่ลุมตัวเองมันนอนอยู่ในกองแหมลงมาแหม อุ้ย ขี้ดื้อ นี่คอกไก่เนาะพี่น้อง เป็นจังได โอ้ยตื่นพี่น้อง เพิ่นตื่นมาเบิดหลักเบิ่งไข่เพิ่น จะไข่หน่อย โอ้สองสี่หกแปด เก้า ไก่นุเก้าหน่วยพี่น้องตัวนี้ เออแม่เบาะแล้วอยู่พุ่นอันนี้ก็พักอีกเนี่ยแม่หนึ่ง คอกอยู่ติดกับเราเนาะพี่น้องเฮ็ดคอก <coughs> พาพี่น้องมาเบิ่งอีก บางแม่มัน บางแม่มันซ้อนกันพี่น้อง หลายโต สองแม่เนาะ สองแม่หลาย ประมาณ ยี่สิบกว่าไข่พอได้พี่น้องเลย นี่แม่นี่หลายนี่ เนี่ย ตัวนี้ ไข่อยู่ในเฟืองเลยนี่ สองแม่ แต่ว่าไก่มัน ถ้าซ้อนกันมันจะบ่ดีเด้อพี่น้องเพราะ ลูก มันเบาบ่ค่อยเบิด สองแม่ซ้อนกันนะ ไข่น้ำกัน เนี่ย ไข่ในกองเฟืองเนาะ สองแม่ แม่อยู่ข้างใน ไข่ เกือบสามสิบหน่วย สองแม่ อีกแม่ไข่อยู่เทิง หลังคาเลย โอ้ ไข่อยู่ในบ่เห็นไข่ดอก กระสอบมันบังสังกะสี ขึ้นไปไข่ยังอยู่เทิงวะ แล้วข้าวแล้วน้ำแล้วเนาะ ทุ่งนาก็ว่างเปล่าเลย มีแต่งัวควายยามกลางเว็นมากันเนาะ อยู่บ้านนอกเฮาเนาะ งัวก็ผูกอยู่ทุ่งนาเลย ไฮ่นาเนาะ ให้เป็นฝุ่น <coughs> กอหน่อไม้เฮาก็ปลูกไว้เนาะ พอได้กินได้พี่น้อง กำลังออก ยามแล้งก็เฮาก็หดต้นไม้เนาะ บ่าวโด้ก็จะได้หดต้นไม้ หดน้ำสู่ มื้อสู่มื้อ ถ้าเฮาหดสู่มื้อสู่มื้อมันก็ออกเนาะ นี่คือออก ออก ออกได้พี่น้อง ยามแล้งอะมันก็ออก นี่ หลายอันอยู่ ว่าหน่อไม้เลี้ยงน้องเนาะ ปลูกพอได้กินนะพี่น้อง หนองปลา ปล่อยพอได้กิน แต่ว่าน้ำแห้งแล้ว หนองบ่เลิกพี่น้อง หนองเพียง ถ้าน้ำเต็มนี่ก็ เพียง ตีนนมพี่น้อง เพียงหน้าท้อง <coughs> มีกกกล้วย มีอ้อย มี หัวตะไคร้ ปลูกทุกอย่างที่ ได้กินเนาะ กินทุกอย่างที่ปลูก เอา ก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง